ต่อไปเป็นปฏิโลมปุจฉา เปิดหนังสือไปที่หน้าสองร้อยห้าสิบเอ็ด สันนิษฐานคานาไม่เคยเกิด เป็นการสองปุคโลปัจจนิกนะ สังสยะท่านแรกแต่จักขากำลังเกิดนี่เป็นการหนึ่ง ปุคโลอนุโลมใน ท่อนที่สองจักขาก็ไม่ใช่กำลังเกิดเป็นการหนึ่งปุคโลปัจจนิก เริ่มต้นหาองค์ธรรมที่สันนิษฐานคานาไม่เคยเกิด นะก็ต้อง นะถ้าตามหลักการที่เราหากันตอนการสองก็ องค์ธรรมที่มาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อนคือสุทธาวาส แต่ว่านี่คานา มันไม่ใช่มาแค่สุทธาวาสแล้วมารูปเลยรูปเลยแล้วก็อาสารอารูป ก็คือภูมิกมด ของคานาทั้งหลายแหล่นั่นเอง ภูมิกมดของคานาก็คือภูมิที่คานาเกิดไม่ได้ จึงมาหมดเลยสามภูมิรูปสองขาอสันสองขาอรูปสองขารูปก็รวมสุทธาวาสไปด้วยนะนะ อันนี้ใส่ไว้เพื่อกันสงสัยนะรวมสุทธาวาสในรูปแล้ว จากนั้นสังสยะท่านแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่จักขากำลังเกิด คิด ในภูมิที่จักขาเกิดได้แบบง่ายๆเลยนะแล้วก็ขาเกิดเลยนะจักขากำลังเกิด อันดับแรกต้องเป็นภูมิที่จักขาเกิดได้อันดับที่สองต้องเป็นขาเกิดเท่านั้นก็มาดูในสามภูมินี้ ว่าภูมิไหนจักขาเกิดได้รูปจักขาเกิดได้ขาไหนขาเกิดได้รูปขาเกิดไปนี่ได้รูปขาเกิด ติหนึ่งผลเสขะสาม ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทกณธรรมังคีของ รูปาวจระปฏิสนธิจิตห้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชรูป นะกัมมชกลาภสี่นะ กับรูปภูมิสิบห้าเว้นอสัญญสัตตภูมิหนึ่ง หมวดแรกได้แค่นี้ ต่อไปหมวดหลังต้องการองค์ธรรมที่จักขาก็ไม่ใช่กำลังเกิด จักขาไม่ใช่กำลังเกิดที่แน่ๆคือขาตาย แล้วก็ตามด้วยภูมิกองมดทั้งหลายแหละ ไปดูในสามภูมินี้ดูขาตายก่อน รูปขาตาย จักขาไม่ใช่กำลังเกิดได้รูปขาตายมาก่อนเลย ส่วนอสันกับอรูปเป็นกมดมาทั้งสองขาเลย เป็นกมดของจักขา เป็นภูมิที่จักขาเกิดไม่ได้นะก็เลยมาทั้งสองขาทั้งอสันทั้งอรูปมาสองขาเลยเนี่ยอสันอรูป นะอสันอรูปอันนี้ก็ วงเล็บไว้หน่อยก็ดีนะก็ดีนะแต่ว่าก็รู้กันว่ามันคือมาจากขาตายประมาณนั้นอันนี้ก็กมด กมด ไม่ต้องวงเล็บก็ได้เพราะฝั่งนี้ก็มีกมดฝั่งนี้ก็กมดนะแต่กมดตรงนี้เป็นของจักขาด้วยเป็นของขานาด้วยต่างกันตรงนั้นแค่นั้นเองนะ มาดูองค์ธรรมรูปขาตายกำลังตายในรูปกติหนึ่งผลสี่ ซึ่งกำลังตายในรูปภูมิที่เรียกว่าภังคขณะธรรมังคีของรูปาวจระจุติจิตห้าเจตสิกสามสิบห้ากามชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย กับรูปภูมิสิบห้าเว้นอสัญญาสัตตภูมิหนึ่งส่วนอสัญสองขาก็เจอมาแล้วในคู่ที่แล้วนะสุหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิ กับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่งอรูปสองขาก็เจอมาแล้วเช่นกันติหนึ่งผลสี่ ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่ จากนั้นเราจะไปดูวิสัชนากันนะ ให้สังเกตวิสัชนาโดยประกบประกอบ นะ ไปจาก องค์ธรรม หมวดแรกได้รูปขาเกิดกำลังเกิดในรูปดูวิสัชนารูปาวจรังอุปปัชชันตานังนะตรงพอดีเลยนะ ส่วนหมวดหลังชุดแรกได้รูปขาตายดูวิสัชนารูปาวจราจวันตานังอสันสองขาอสัญญาสัตตานัง อารูปสองขาอารูปานังชัดเจนดีนะ จากนั้นเราก็จะมาอ่านพร้อมกัน เป็นปฏิโลมปุจฉา คานาจักขา ยัสสาวาปนายตาคานายตนังโนปัจฉิทาตัสสะตัตถะจักขายตนังโนปัจฉติติ หรือว่าคานายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด จักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนารูปาวจรังอุปปัชชันตานังเตสังตัตถะ คานายตนะโนปัจฉิทะ โนจะเตสังตัตถะจักขายตนังโนปัจฉติ รูปาวจราจวันตานังอสัญญาสัตตานังอรูปานังเตสังตัตถะ คานายตนันจานุปัจฉิทาจักขายตนันจานุปัจฉติ เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังเกิดในรูปภูมิในภูมินั้น คานายตนะไม่เคยเกิดแต่จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นกำลังตายในรูปภูมิ และบุคคลที่เกิดอยู่ในอสัญญาสัตตภูมิอรูปภูมิในภูมินั้น คานายตนะก็ไม่เคยเกิดจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิ ที่เรียกว่าอุปาทกนะสมังคีของรูปาวจระปฏิสนธิจิตห้าเจตสิกสามสิบห้ากามจักลาภสี่ กับรูปภูมิสิบห้าเว้นอาสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง และ ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในรูปภูมิ ที่เรียกว่าภังคกณสมังคีของรูปาวจระจุติจิตห้าเจตสิกสามสิบห้ากามชรูปที่ดับครั้งสุดท้ายกับรูปภูมิสิบห้าเว้นอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง สุคติเหตุกาบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่ง ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่ องค์ธรรมของสังขยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น